สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาในรายวิชาฟิสิกส์1บทที่ 10 นะคะ เรื่องของแก๊สแล้วก็อุณหพลศาสตร์ค่ะตามไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะเมื่อพูดถึงแก๊สนะคะแก๊สเป็นสถานะหนึ่งของสสารนะคะที่อะตอมกับโมเลกุลเนี่ยมัน กัน เนาะซึ่ง อะตอมกับโมเลกุลเนี่ยมีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างคงที่นะคะมันก็จะวิ่งสเปะสปะไปมาแล้วก็ มีบางครั้งมันก็จะเข้ามาชนกัน ทีนี้ในการชนกันแต่ละครั้งของอะตอมแล้วก็โมเลกุลเหล่านี้ค่ะจะทำให้เกิดแรงตึงหรือว่าความดันขึ้นนะคะอันนี้เป็นภาพจำลอง เนาะด้านล่างนี้นะคะเป็นภาพจำลองโมเลกุล ของแก๊สนะคะว่าเมื่อเทียบกับขนาดโมเลกุลแล้วเนี่ยที่ว่างจะค่อนข้างเยอะ ที่ว่างจะค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับขนาดตัวนะคะ ในการศึกษาเกี่ยวกับแก๊สนะคะ ปริมาณที่จะสามารถบ่งบอกสภาวะของมันได้นะคะก็เช่นตัวความดันนะ อุณหภูมิ นะปริมาตร แล้วก็จำนวนโมเลกุลนะคะเราก็ใช้ตัวแปรเหล่านี้แหละค่ะในการพิจารณาเรื่องของแก๊สเนาะโดยสมการ แสดงสภาวะนะคะจะเป็นสมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัว P ตัว T ตัว V เหล่านี้ นะและมันก็จะเป็นพื้นฐานไปต่อในเรื่องของอุณหพลศาสตร์ด้วยนะคะ สำหรับความดันของแก๊สหรือว่าตัว P นะคะ pressure เมื่อโมเลกุลหรือแก๊สเนี่ยมีการชนกันนะคะมันจะเกิดแรงขึ้นบนผิวซึ่งในแต่ละวินาทีเนี่ยก็จะมีโมเลกุล กว่า10กำลังลบ20 10กำลัง23โมเลกุลเลยนะคะเยอะมากที่เข้ามาชนพื้นผิวประมาณพื้นที่1ตารางเซนติเมตรเนี่ย ตารางเซนติเมตรนะคะ cm กำลังสอง เราพบว่าค่าแรงเฉลี่ยที่เกิดขึ้นจากการชนเนี่ยค่ะก็คือค่าความดันนี่แหละ โดยความดันนั้นจะหาจากค่าอัตราส่วนของแรง ต่อ ที่นะคะอันนี้เคยพูดไปแล้วในบทพลศาสตร์ของไหลไม่แน่ใจ เนาะ P หาค่าได้จาก F ส่วน A นะคะก็คือดูว่ามันกระทำบนพื้นที่เท่าไหร่แล้วค่าแรงเป็นเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นที่ระดับน้ำทะเลนะคะมีโมเลกุลอากาศชนพื้นผิวทำให้เกิดแรงเฉลี่ย ประมาณ 10 กำลัง 5 นิวตันบนพื้นที่ 1 ตารางเมตรเนี่ยค่ะเราก็จะได้ออกมาเป็นค่าความดันบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลก็คือ 1.01 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาลนะคะ หรือถ้าเราเปลี่ยนเป็นหน่วยอีกหน่วยก็คือเป็น 14.7 ปอนด์ ก็ได้นะคะ หน่วยของความดันจะมีค่อนข้างเยอะเนาะยังไงถ้าจำไม่ได้รบกวนกลับไปดูคลิปเรื่องของพลศาสตร์ของไหลใน part ของความดันนะคะ สมการแสดงสภาวะนะคะของแก๊สก็อธิบายด้วยความดัน อุณหภูมิ ปริมาตร แล้วก็จำนวนโมเลกุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกัน ตัวแรกก็คือบอยนะคะ นายโรเบิร์ตบอยเนี่ยเขาค้นพบสมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่า P กับ V ความดันกับปริมาตรนะคะ โดยพบว่าถ้าที่อุณหภูมิคงที่เนี่ยปริมาตรจะแปรผกผันกับความดัน ก็คือ เมื่อเราเพิ่มความดันเข้าไปปริมาตรจะลดลงนะคะ ก็หลักการง่ายๆเหมือนกระบอกสูบอะค่ะ เราออกแรงกดมากขึ้น ปริมาตรมันก็ลดลงนะคะ อันนี้เนาะเราเอาตุ้มน้ำหนักมาวางบนกระบอกสูบนะคะ วางน้อย ก็ปริมาตรมากเนาะพอเพิ่มเข้าไปอะค่ะ เพิ่มแรงกดเข้าไป เพิ่มความดันเข้าไปปริมาตรจะลดลงนะคะอันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์เชิงด้วยรูปภาพนะคะ ทีนี้ เราก็เลยได้มาเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ว่า V แปรผกผันกับ P หรือถ้าเราย้ายข้างเนาะก็คือค่า P คูณ V นั้นเป็นค่าคงที่ ก็เลยเขียนออกมาเป็นสมการว่า P1 V1 เท่ากับ P2 V2 นะคะ ลองดูตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า อากาศภายใต้กะโหลกศีรษะมีความดันเกจ 8 มิลลิเมตรประหลอด เกิดอุบัติเหตุทำให้กะโหลกยุบไปนะคะ ปริมาตรของกะโหลกก็เลยลดลงนะคะ ความดันเกจเปลี่ยนเป็น 16 ความดันเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าอุณหภูมิคงที่ถามว่ากะโหลกยุบไปเท่าไหร่ ตัวอย่างเนาะ ทีนี้ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้นะคะ เราพบว่า ความดันเกจเนี่ยค่ะ ความดันเกจหรือค่า PG เนี่ย มันจะหาได้จากการเอาค่าความดันไปลบกับค่าความดันบรรยากาศ นะคะ ซึ่ง จากโจทย์เนี่ยเขาให้มาเป็นความดันเกจแต่ว่าที่เราจะเอาเข้าไปสู่สมการแสดงสภาวะหรือกฎของบอยของเราอะค่ะ มันคือ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ซึ่งมันจะเป็น P ตัวเนี้ย P ตัวนี้แทนนะคะ ก็เลยต้องหา P1 ออกมาก่อนเนาะ อาจารย์ให้อันนี้เป็น P G1 อันนี้เป็น P G2 นะคะ ก็มาหา P1 จาก PG1 กับ PA PG1 คือ 8 PA ในหน่วยมิลลิเมตรประหลอดก็คือ 760 นะคะ ได้ P1 เป็น 768 มิลลิเมตรประหลอด ได้ P2 เป็น 16 บวก 760 หรือ 776 มิลลิเมตรประหลอดนะคะอ่ะแทนค่ากัน โจทย์ต้องการจะรู้ว่าปริมาตรของกะโหลกยุบลงไปเท่าไหร่นะคะ ก็คือต้องการจะรู้ว่า V2 ส่วน V1 เนี้ยเป็นเท่าไหร่ นะคะ อ่ะ V2 ส่วน V1 มีค่าเท่ากับ P1 ส่วน 2นะแทนค่ากัน P1 คือ 768 หารด้วย 776 มีค่าเท่ากับ V2 ส่วน V1 เพราะฉะนั้น ค่า V2 ส่วน V1 ก็เลยกลายเป็น 0.99 อ่ะ 0.99 แปลว่าอะไร แปลว่ากะโหลก ยุบ ไป 1% นะคะกะโหลกยุบไป 1% ก็คือเดิมเป็น 1 อ่ะ แล้วเหลือ 0.99 อ่ะ ก็คือหายไป 1% นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวเนาะ ก็จากตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเห็นว่าเราสามารถใช้ค่าความดันเป็นตัวเช็ค กลับอะค่ะ เรื่องของความผิดปกติในร่างกายนะคะ ในที่นี้คือกะโหลกยุบ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่แบบกระโหลกไม่ได้ยุบ แต่ความดันมันเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ มันอาจจะแปลว่ามันมี อะไรนะ เนื้องอกอาจจะมีเนื้องอกไปเบียดพื้นที่อากาศในกะโหลกศีรษะเราก็ได้นะคะ ก็เป็นการประเมินเบื้องต้นได้ นะ แล้วก็ส่งตรวจต่อไปนะคะ ตัวที่ 2 กฎของชาลนะคะกฎของชาลจะพิจารณาเมื่อความดันของแก๊สคงที่ เราพบว่าค่าปริมาตรจะแปรตามค่าอุณหภูมินะคะ ก็คือยิ่งอุณหภูมิสูงปริมาตรยิ่งมากเนาะ ก็ได้ออกมาเป็นสมการก็คือ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 นะคะ อันนี้ก็สอดคล้องกับอะไรนะ การขยายตัวเชิงความร้อนนะคะ ไปลองทำการทดลองดูก็ได้ง่ายๆเนาะ ลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งแช่ในตู้เย็นกับลูกโป่งวางกลางแดด วางกลางแจ้ง ขนาดจะไม่เหมือนกัน เอาละค่ะ ทีนี้ ขออนุญาตนำบอยกับชาลมารวมกันนะคะ เราจะได้สมการรวมก็คือเป็น P1 ส่วน V1 P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 นะคะ อันนี้เป็นสมการ กฎของแก๊สแบบที่1เนาะ ซึ่งเราพบว่ามันมีค่าเท่ากับค่าคงที่ ซึ่งค่าคงที่ในที่นี้คือค่า n กับ k n คือจำนวนโมเลกุล k เรียกว่าค่าคงที่ของโบสมานนะคะ เราก็เลยได้สมการอีกตัวหนึ่งเป็นสมการกฎแก๊ส ที่ 2 อันที่ 2 เนาะ PV เท่ากับ NKT เป็นสมการของแก๊สอุดมคติ นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ อีก1สูตร นะคะ ถ้าเรียนเคมีมาแล้วก็จะมีอีก1สูตรที่หน้าตาคล้ายกัน เดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ลองดูตัวอย่างเนาะ บ้านหลังหนึ่งนะคะ มีปริมาตร 80 ลูกบาศก์เมตร มีอากาศอยู่ภายใต้ความดัน บรรยากาศก็คือ 1 atm ที่อุณหภูมิ 27 ที่อุณหภูมิ 27 องศา C นะคะ ถามว่าจะมีอากาศอยู่ในบ้านกี่โมเลกุล ถามหาค่า n อ่ะ ลองดูก่อนเนาะ ใช้สูตรไหนดี 1 หรือ 2 ให้สังเกตแบบนี้เนาะ ถ้าโจทย์ของเรามันมีสภาวะเดียวอะค่ะ ใช้สมการที่ 2 แต่ถ้ามันมี 2 สภาวะเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย จะเป็นสมการที่ 1 นะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็น PV เท่ากับ NKT อ่ะ แทนค่ากัน เราจะแทน P ความดันโจทย์ให้มาแล้วนะคะ 1 atm แต่เราต้องแทนในหน่วยปาสคาล แล้วก็เปลี่ยนหน่วยโดยการคูณ 1.01 คูณ 10 กำลัง 5 นะคะ แทน V ด้วย 80 มีค่าเท่ากับ N คูณกับค่า K K คือ 1.38 คูณ 10 กำลัง 23 ใช่ป่ะ อ่ะ อุณหภูมินะคะลบ 23 อุณหภูมิจะแทนด้วยหน่วยเคลวินนะคะ การเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะคะ จากองศา C ไปเป็นเคลวินให้เราบวกด้วย 273ให้เราบวกด้วย 273 นะคะ ย้ายข้างกันก็จะได้ n ออกมาเท่ากับ 1.95 คูณ 10 กำลัง 27 โมเลกุล อ่ะ ถ้าเราได้ 10 ยกกำลังติด ยกกำลังเยอะๆแบบนี้แสดงว่าเราคิดถูก เนาะแต่ถ้าเราเกิดได้ยกกำลังเป็นลบกำลังติดลบผิดเลยนะคะโมเลกุลไม่มียกกำลังติดลบนะ เป็นจำนวนเต็มนะคะ ถามต่อค่ะ สมมุติว่าถ้าอากาศ1โมเลกุลมีมวลเท่านี้ ถามว่าอากาศทั้งหมดในบ้านจะมี เท่าไหร่ อ่ะ1โมเลกุล 4.8 คูณ 10 กำลังลบ 26 แล้วถ้าเท่านี้โมเลกุล นะคะ ก็เอาจำนวนโมเลกุล คูณเข้ากับค่ามวลเฉลี่ย คูณกันแล้วก็จะได้คำตอบออกมา 93.6 กิโลกรัม ก็คือคิดเฉพาะมวลอากาศเนี่ยเกือบ100 โลแล้วนะในบ้าน นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ สมมุติให้ค่าความดันเกจของอากาศในยางรถยนต์ ค่ะ 30 ปอนด์ อุณหภูมิ 27 องศาซีทีนี้เอารถไปวิ่งบนทางด่วน ยางรถยนต์มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมีอุณหภูมิ 2 ค่าแล้วนะคะ อาจารย์ให้เป็น T1 กับ T2 แล้วกัน อันนี้ก็เป็น PG1 ปริมาตรเพิ่มขึ้น 5% แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรคะ อ่ะมาโน้ตไว้ก่อนนะ โน้ตไว้ก่อนนะ โจทย์ต้องการให้หาความดันเกจในยางรถยนต์ว่าจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ก็คือต้องการให้หา PG2 นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาตีความคำนี้ก่อน ปริมาตรเพิ่มขึ้น 5% แปลว่าอะไร สมมุติว่าถ้าเดิมเป็น 100 อ่ะ สมมุติว่า V เดิมเป็น 100 V2 จะเป็นเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้น 5% ก็เป็น 105 ใช่ป่ะ ประโยคนี้ตีความแบบเนี้ย เราแทนค่า V1 เป็น 100 แทนค่า V2 เป็น 105 ได้นะคะ อ่ะ มี 2 สภาวะเลือกใช้สูตร P1 กับ P2 V2 P2 แต่โจทย์ให้มาเป็น PG นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหา P1 ก่อน P1 มาจาก PG1 บวกด้วย PA PG1 คือ 30 PA คือ 14.7 นะคะ บวกกันแล้วได้ 44.7 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ก็แทนค่า V1 เป็น 100 อุณหภูมิแทนเป็นเคลวินนะคะ 27 บวก 73 มีค่าเท่ากับ P2 ติดไว้ V2 แทนเป็น 105 P2 แทนเป็น 57 บวก 273 อ่ะ ก็จะได้ P2 ออกมาเท่าไหร่คะ 46.8 ต่อตารางนิ้ว อันนี้ใช่คำตอบหรือยัง ยังเพราะโจทย์ต้องการ PG2 นะคะ PG2 ก็หาได้จาก P2 ลบ PA เนาะ เอา 46.8 ลบออกด้วย 14.7 ก็จะได้ 32.1 อ่ะ หมายความว่าก่อนออกเดินทางเนี่ยความดันเป็น 30 แต่พอวิ่งเอาไปวิ่งบนถนนเรื่อยๆเนี่ยความดันมันเพิ่มขึ้นเป็น 32 นะคะ น่าจะเคยสังเกตเห็นนะคะ ตามทางด่วนมักจะมีรถยนต์จอดยางแตกเสมอเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาอัดลมไปเยอะ ทีนี้เมื่ออากาศร้อนนะคะ มันขยายตัว ความดันก็เลยเพิ่มขึ้น ความดันก็เพิ่มขึ้นไปจนเกินลิมิตของมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เวลาขับรถทางไกลก็ไม่ต้องเติมเผื่อเยอะนักนะคะ เพราะว่าตอนที่เราวัดที่ปั๊มเนี่ยอุณหภูมิมันต่ำ แต่ว่าเดี๋ยวตอนไปวิ่งจริงอุณหภูมิจะสูงนะคะ แต่ถ้าวันนั้นมีพยากรณ์อากาศว่าแบบจะเกิดพายุฝนตกฝนอะไรเงี้ย ก็คืออากาศเย็นก็สามารถเติมเยอะเผื่อได้นะคะ นะคะอีกนิดนึงเนาะ เชื่อมโยงกับเคมีนิดนึงนะคะ น่าจะเคยเรียนมาจากเคมีแล้วเรื่องของเลขอะโวกาโดแล้วก็เรื่องของจำนวนโมลนะคะ จำนวนโมลเป็นตัวเลขที่เราใช้ในการบอกค่าปริมาณสารนะคะโดยที่1โมลเนี่ยคือ 6.023 คูณ 10กำลัง 23 อะตอม ไอตัวเลข 6.023 คูณ 10กำลัง 23 เนี่ยเราเรียกว่าค่า อะโวกาโด ซึ่งสัญลักษณ์ก็คือตัว Na นะคะ โดย ในสาร1โมลเนี่ยจะมีมวลเท่ากับเลขอะตอม แล้วก็เลขมวลโมเลกุล ที่มีหน่วยเป็นกรัมนะคะเราก็เลยสามารถที่จะหามวล โดยการนำจำนวนโมลไปคูณกับค่ามวลโมเลกุลได้ด้วย นะคะแล้วก็สามารถรู้จำนวน โมเลกุลจากจำนวนโมลก็ได้ นะคะก็จะมีสมการให้อีก2ตัวสมการให้อีก2ตัวนะคะตัว n ตัวเล็กตัวนี้เราเรียกว่าค่าจำนวนโมล นะคะจำนวนโมล ซึ่ง พอเราแทนสูตรตัวนี้เข้าไปอะค่ะ มันจะทำให้เราได้สมการเมื่อกี้จาก PV เท่ากับ NKT ใช่ปะ เราแทน N ด้วย N แล้วก็ NA แล้วก็ KT เราจะใช้ตัวเนี้ย ก็จะกลายเป็น ตรงนี้เป็นค่าคงที่หมดเลยเนาะเป็น N R T มันจะมีสมการอีกตัวหนึ่งอันเนี้ยเป็นสมการ ที่ใช้ในเคมีนะคะก็คือเมื่อเรารู้เป็นจำนวนโมลเราก็ใช้เป็น nRT แทนโดยตัว R เราเรียกว่า ค่าคงที่สากล แก๊สนะคะ อ่ะก็จะมีสูตรกฎของแก๊สเพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งนะคะในทางฟิสิกส์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะใช้ NKT ก็หาได้หมดเลย อ่ะมาลองดูตัวอย่างนะคะ ออกซิเจน 0.4 โมลมีกี่โมเลกุล จำนวนโมเลกุลเท่ากับจำนวนโมลคูณกับ Na นะคะ 0.4 โมล Na คือเลขอะโวกาโดนะคะ 6.023 คูณ 10กำลัง 23 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนโมเลกุลของแก๊สออกซิเจนอยู่ที่ 2.4 คูณ 10กำลัง 23อ๋อลืมบอกนะคะค่า R ตัวนี้ค่าคงที่ของแก๊สเนาะ R จะมีค่า 8.314 จูลต่อโมลเคลวินนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างต่อไปน่าจะได้เอาไปใช้กันนะคะ มาลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะอันนี้เราจะลองใช้สูตร PV เท่ากับ nRT ดู เดี๋ยวดูซิโจทย์ให้อะไรมาบ้างโจทย์ให้ปริมาตรมานะคะให้มวลมา ให้ความดันมา ต้องการหาอุณหภูมิ เราก็ใช้สูตรเป็น PV เท่ากับ nRT โจทย์ให้ P มา 1.2 คูณ 10 กำลัง 5ให้ปริมาตรมา 0.1 นะคะ จำนวนโมลจำนวนโมลหาไง เราจะหาจำนวนโมลจากสูตรนี้ M เท่ากับ NM โจทย์ให้อะไรมาบ้างคะ ให้แก๊สฮีเลียมมา 18 กรัม เราไม่รู้ว่ามันกี่โมลใช่ป่ะ แต่เรารู้ว่าเลขมวลของฮีเลียมคือ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นค่า n จะได้เป็น 4.5 โมลก็แทนค่านะคะ 4.5 คูณ 8.314 แล้วก็คูณ t ก็จะได้ t ออกมาอยู่ที่ 320 เคลวิน นะคะ ก็เสร็จแล้ว นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างสุดท้ายแล้วเนาะ นักดำน้ำแบบสกูบ้านะคะ เขาหายใจเอาอากาศเข้าไป 600 ลูกบาศก์เซน ลูกบาศก์นะ 3 อันนี้เป็นค่า V นะคะ สำหรับการสูดหายใจแต่ละครั้ง โดยจะหายใจทั้งหมด 30 ครั้งต่อนาที จงหาว่านักดำน้ำหายใจเอาอากาศเข้าไปเป็นปริมาตรเท่าไหร่ใน 20 นาทีกอไก่ ต้องการหาปริมาตรของอากาศที่หายใจเข้าไปนะคะ หายใจเข้า 1 ครั้งคือ 600 ลูกบาศก์เซน ใช่ปะ 1 นาทีหายใจ 30 ครั้ง แล้วถ้า 20 นาทีล่ะ เท่าไหร่คะ คูณกันให้หมดก็จะได้ออกมาเป็น 3.6 คูณ 10 กำลัง 5 ลูกบาศก์เซน นะคะ หรือถ้าเราเปลี่ยนหน่วย เราจะได้คำตอบออกมาเป็น 0.36 ลูกบาศก์เมตร ขอไข่ ถ้านักดำน้ำต้องการจะดำลงไปอยู่ในระดับน้ำลึก จนกระทั่งอากาศที่หายใจเข้าไปเนี่ยมีความดัน น้ำลึก อาจารย์ให้น้ำลึกเป็น P อะไรดี อาจารย์ให้น้ำลึกเป็น P1 นะ แต่ว่าในถังเนี่ย ความดันเป็น P2 ถ้าต้องการให้ถังบรรจุอากาศให้พอหายใจได้อย่างน้อย 20 นาที จะต้องมีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ ก็คือโจทย์ต้องการให้หา V2 ว่าเป็นเท่าไหร่ เมื่อที่เราหามาจากข้อนี้คืออะไรคะ V1 แทนค่ากัน โจทย์ไม่ได้พูดถึงอุณหภูมิเลยเนาะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็น P1 V1 เท่ากับ P2 2 นะคะ แทนค่ากัน P1 คือ อาจารย์ใช้หน่วย ATM เลยนะคะ เพราะว่าต่อให้เราเปลี่ยนหน่วยหน่วยก็ตัดกันอยู่ดี V1 คือ 0.36 P2 คือ 240 V2 เป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ย้ายข้างจะได้ V2 ออกมา 3.8 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลูกบาศก์เมตรนะคะ อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้มีอากาศหายใจพอประมาณ 20 นาทีเนี่ย ก็ควรจะดีไซน์ถังให้มีปริมาตรประมาณ 3.8 คูณ 10 กำลังลบ 3 นะคะ ต่อไปขอควาย จงคำนวณหามวลของอากาศในถังที่อุณหภูมิ 290 เคลวิน ถ้ากำหนดให้อากาศ 1 โมลมีมวลเป็น 29 กรัมนะคะ P V เท่ากับ N R T อันนี้เราต้องการจะคิดของถังนะคะ เพราะฉะนั้นความดันของถังคือ 240 ATM แต่เราไม่สามารถจะใช้หน่วย ATM ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีตัวตัดหน่วย เราก็เปลี่ยนหน่วย ATM โดยการคูณ 1.01 คูณ 10 กำลัง 5 ปริมาตรโจทย์เมื่อกี้หามาแล้วนะคะ เท่าไหร่คะ 3.8 คูณ 10 กำลังลบ 3 มีค่าเท่ากับ n N ก่อนแล้วกันเนาะ n R คือ 8.314 แล้วก็อุณหภูมิก็คือ 290 นะคะ จากตรงนี้ย้ายข้างสมการเราจะได้จำนวนโมลมาอยู่ที่ 38 โมล ถูกไหม แต่ยังไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เพราะอาจจะโจทย์ต้องการหามวลของอากาศ มวลของอากาศ มวลของอากาศหาได้จาก n คูณกับมวลโมเลกุลใช่ปะจำนวนโมลคือ 38 มวลโมเลกุลคือ 29 นะคะ คูณกันแล้วจะได้ 1,100 กรัม เพราะฉะนั้นเฉพาะอากาศที่อยู่ในถังเนี่ยเกือบกิโลกว่าๆนะคะ จะได้กิโลกว่าๆเลยเนาะ งั้นก็สำหรับส่วนแรกคลิปแรกก็จะจบตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูทฤษฎีจลน์ของแก๊สกันนะคะ